ฮัลโหลสวัสดีครับท่านผู้ชมครับอยู่กับผม jellycraftMC นะครับใน Modpack โลกนี้มีแต่ทะเลนะครับใน episode ที่เท่าไหร่จำไม่ได้แล้วไม่เป็นไร นะครับ สำหรับใน episode นี้นะครับ ผมจะมาเริ่มต้นนะครับกับโปรเจกต์นะครับใน Seaopolis นะครับหรือโลกนี้มีแต่ทะเลนั้น ก็คือโปรเจกต์ที่ผมจะไป ต่างดาวครับอ่าตามบนท้องฟ้าที่มีมากมายมหาศาลบนโลกใบนี้ครับ ผมจะทำการไปเยี่ยมนะครับ ชมว่า เอ้ยใน เออในโลกใบเนี้ยมันจะมีดาวอะไรบ้างนะครับ ซึ่ง นะครับ พอเราพูดถึงต่างดาวอ่ะ หลาย ๆ คนน่าจะนึกถึง mod ตัวหนึ่งนะที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานมาก ๆ นะครับ นั่นคือ Galacticraft ครับ Galacticraft หรือ mod ทัวร์ดวงจันทร์นั่นเองนะครับ แต่ แต่นะครับ Galacticraft นะครับ มัน มีปัญหาเยอะครับ อืม ใช่ มีปัญหาเยอะนะครับ แล้วก็เป็น mod ที่เก่าแก่มากนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่น mod อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มีลักษณะใกล้เคียงกันครับ อ่า แต่ว่าเป็น mod ใหม่นะ ซึ่งรู้สึกก็ bug ก็ยังพอมีอยู่บ้างนะ แต่ว่าก็เป็น mod ใหม่ที่น่าสนใจนะครับ ที่ไม่ใช่ Galacticraft นะครับ แต่ลักษณะแค่ใกล้เคียงเท่านั้นนะครับ มันมีชื่อว่าเอ่อ Space-BossTools ครับ mod Space-BossTools นะครับ จะเป็น mod ที่เราสามารถไปอวกาศได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดวงจันทร์ ดาวอังคาร ดาวพุธนะครับ หลักๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้อยู่แค่นี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวในอนาคตเขาก็จะอัปเดตขึ้นมาใหม่นะ อ่า นะครับ ซึ่ง mod Space-BossTools อ่ะ นี่ครับ เราสามารถทำ item machine ต่างๆ ได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นครับ เดี๋ยวผมขอมาดู quest ของเรากันก่อนดีกว่าว่า quest เขาทำอะไรบ้างนะครับ มันจะอยู่ตรงช่วงนี้ครับ อยู่ what up there ครับ มันอยู่ข้างบนนั้นนะครับ ก็จะมี emerald seed นะครับ อันนี้ก็อ่าเหลือ manurine โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมค่อยไปทำเบื้องหลังเอานะครับ แล้วก็นี่ครับ going up นะครับ ขึ้นไปข้างบนนะครับ อันดับแรกครับเขาบอกให้เราทำไอ้นี่ครับ Titanium plate นะครับ ซึ่งวิธีการ craft ก็คือเอา Titanium ingot เอามาเข้า multi servo press นะครับ โอเค แล้วก็มี Titanium ไหม อ่า เรามีเจ้านี้ครับ Titanium dust นะครับ ซึ่งหาได้มาจากการร่อนนะครับ ก็คือร่อน gravel นะครับ โดยใช้ตะแกรง netherite นะครับ โอเค แล้วผมก็จะเอาเจ้าตัว เอ่อ เจ้าตัวนี้ครับ Titanium dust นะครับ เอาไปเผาครับ โอเค อยู่ในนี้ครับ L Ultimate Smelting นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิปก่อนนะ หรือว่าคลิปก่อนหน้านั้นก็ย้อนกลับไปดูได้นะ เพราะว่ามันก็จะมีเนื้อหาที่เชื่อมโยงกันด้วยนะครับ โอเค เราก็เอาลิเทีย เอ่อ ไม่ใช่ไทเทเนียม ไม่ใช่ลิเธียม ไทเทเนียมออกมานะครับ แล้วก็เอามาเข้าเครื่องนี้ครับ Multi Servo Press นะครับ มันก็จะอัดออกมาเป็นแผ่นนะครับ นี่ Titanium Plate นะครับ โอเค แล้วก็เก็บไปครับ เราก็ complete มาเรียบร้อยครับ ต่อไปครับ เราจะต้องทำไอเทมตัวหนึ่งนะที่มีชื่อว่า compressor ครับ compressor นะครับ ก็คือจะเป็นคล้ายๆกับ เออ ถ้าใครเคยเล่น Galacticraft ก็คือจะมี compressor เหมือนกันนะครับ เอาไว้ทำแผ่นนะครับ โลหะแผ่นอะไรเงี้ย อืม ผมก็เลยจะทำมาครับ มันอยู่ใน mod ของ Space-BossTools นะครับ โอเค มันอยู่ตรงนี่ครับ compressor แล้วก็จะทำมาชิ้นหนึ่งนะครับ ที่จะต้องการไอ้พวก steel ด้วยนะครับ แล้วก็ต้องการ redstone furnace อ่าเราก็ craft ไป ไม่ต้องการไอเทมอะไรบ้างก็ craft craft ไป โอเค เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ รอทำเจ้าตัว machine frame นะครับ อันนี้คือผมสั่งคอมพิวเตอร์ให้ทำไอ้เจ้าตัวพวกนี้ไปแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ดูก็ย้อนกลับไปดูครับ อืม ใช่ เพราะว่าผมก็มีสอนไว้นะว่าทำยังไงบ้าง โอเค เราได้ redstone furnace มาแล้วนะครับ แล้วก็ทำด้วย compressor ครับ ม็อบหนึ่งชิ้น นี่เราก็จะได้ quest complete เรียบร้อยนะครับ อ่า เราก็ขอเคเบิลมานิดนึงนะครับทำท่อนะครับ ซึ่งผมก็คิดไว้ว่าผมจะมาทำตรงไหนดี ข้างๆไอ้นี้แล้วกันเนาะ อ่า ข้างๆกับตัวขุดเจาะเรานะครับ ก็วางไอ้เจ้าตัวนี้ไปนะครับ คอมเพรสเซอร์หนึ่งตัวครับ ต่อเข้าต่อไฟเข้าไปนะครับ นี่หน้าตามก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถทำเป็น plate เลยก็ได้นะครับ ซึ่งในที่นี้เขาบอกว่าให้ทำ steel compressed steel plate นะครับ steel แล้วก็เอา แล้วก็มาดูซิว่า compressed steel ทำยังไงบ้าง ก็คือใช้ steel ingot นะ เอาเอามาเข้าเครื่องไอ้เจ้าตัว compressor นะครับ ซึ่ง steel ingot นะครับ จะต้องเป็นของ mod Space-BossTools ด้วยนะครับ หรือไม่งั้นเราต้องเอา steel plate นะ steel plate ที่ได้มาจากการเอา steel ของ mechanism นะครับ เอามาเข้าอย่างเงี้ยจะได้ steel plate แล้วก็เอามาผสมกับไอ้เจ้าตัว titanium plate นะครับ เราจะได้เป็น compressed steel นะครับ โอเค ผมก็จะเอา steel plate มา อ่า ผมจะทำ เออ ผมยังไม่ได้ทำเจ้าตัว crafting ให้ระบบคอมพิวเตอร์เราทำเนี่ยนี่ โอเค ผมก็จะไปสอนมันนิดนึงนะครับ เพื่อให้เราสามารถกดนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งไปนั่งหาเองนะครับ ให้แค่หาแค่ครั้งเดียวก็จบพอแล้วนะครับ โอเค แล้วก็เอามาทำเป็นแผ่นนะครับ ตัวนี้นะครับแผ่นแผ่นเรียบร้อย แล้วก็เอามาใส่เข้าเครื่องตรงนี้นะครับ ปั๊บหนึ่งชิ้น โอเค แล้วเราก็ทำเป็น steel Plate สักหกสิบสี่ชิ้นนะครับ นี่แล้วก็มา craft กันนะครับกับ Titanium Plate นะครับ เราจะได้ Compressed Steel นะครับ นี่ ซึ่ง Compressed Steel นะก็จะเป็นส่วนประกอบของจรวดที่เราจะทำไปต่างโลกกันนะครับ ไม่ใช่ต่างโลกครับ ไปเอ่อดาวดาวดวงจันทร์ก่อนเราจะไปดวงจันทร์ก่อนนะครับ ต่อไปครับเขาบอกให้เราทำ NASA Workbench ครับ หน้าเหมือนกับ Galacticraft เลยนะครับ ใช่ครับ เหมือนกับ Galacticraft นี้เป็นเหมือน mod mod ลอกเลียนแบบนะครับโอเค ผมก็จะเริ่มทำเลยครับ Galac นะเอ่อ NASA Workbench นะจะต้องใช้ไอเทมประมาณนี้ โอเคเอา craft ขึ้นมาสี่ชิ้นนะครับ แล้วเราก็มาอยู่ที่นี่ NASA Workbench นะครับ มันจะต้องการ Steel Ingot ด้วยนะ โอเค แล้วก็ทำมี Steel Ingot ไหม แล้วก็รวมกับ Compressed Steel เราจะได้ NASA Workbench มาแล้วนะครับ ผมก็จะมาเอามันมาแปะไว้ตรงนี้ละกันนะครับ นี่ NASA Workbench นะครับ ก็คือจะเป็นเครื่องทำจรวดนั่นเองนะครับ นี่หน้าหน้าตามันก็จะเหมือนกับเวอร์ชันของ Galacticraft ครับ เหมือนน่าน่าน่าจะก๊อปเอ่อ ยู ไอ มาด้วยมั้ง หรืออาจจะปรับแต่ง ยู ไอ ขึ้นมาเองก็ได้ครับ นี่เขาบอกว่า use to create rocket to in, go into the space นะครับ โอเค แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมจะมาดู quest ต่อไป quest ต่อไปเขาบอกให้ทำอะไรบ้างครับ quest ต่อไปเขาก็จะมีอยู่นี่ครับปุ๊บแล้วค่อยมาตรงกลางใช่ไหมเรายังไม่ได้ไอ้เจ้าตัว Rocket Tier หนึ่ง Rocket ทันทีครับ เราจะได้เราจะต้องมาตรงขอบขอบนี้ก่อนนะ ซึ่งขอบขอบนี้ก็คือประกอบไปด้วยอะไรครับ Rocket Fin ครับ อ่าโอเค แล้วก็ได้เรียบร้อยครับ Rocket Fin ต่อไปเขาบอกให้เราทำอะไรครับ เขาบอกให้เราทำ Iron Tank นะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นส่วนประกอบของเจ้าตัว Rocket ด้วยนะครับ โอเค เราก็ craft มานะครับ นี่แล้วก็ได้เป็น Iron Tank มาเรียบร้อยครับ ต่อไปครับเขาบอกให้เราทำอะไรครับ Rocket Engine ไปอย่างรวดเร็วมากเลยนะครับ <laughs> จริงๆจรวดจริงๆเขาไม่ได้ craft กันง่ายขนาดนี้นะ อันนี้คือเป็นตัวเกมมันก็เน้นความง่ายเขาเข้าให้เราได้แบบไปเร็วๆนะครับ ถ้าในชีวิตจริงโหยากครับกว่าจะ craft จรวดได้แต่ละชิ้นนะครับ ถ้าผมอธิบายไปก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค ต่อไปครับเขาบอกให้เรา craft combiner โอเค ซึ่ง combiner ผมรู้สึกผมเคยสร้างมาแล้วนะครับ ของ mod Mekanism นะครับ นี่ตรงนี้ผมเคยสร้าง combiner ไปแล้ว ผมก็จะทุบแล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ก็คือผมเคย craft แล้วไง เขาบอกว่าเราจะต้องใช้ blank ore ด้วยครับ blank ore ก็คือแร่ว่างเปล่า อ่าใช่ครับแร่ว่างเปล่า อย่าไปแปลตรงตัวครับ blank ore นะครับเขาบอกว่าเมื่อ can broken นะครับ drop any one ore in game ครับเพราะว่าไอ้ blank ore เราสามารถเอามา เขาเรียกเป็น drop แร่อะไรก็ได้นะครับ ในเกมนี้ ซึ่งมันจะต้องใช้ dust นะครับ dust กับอะไร dust กับ stone โอเค stone เราน่าจะมีอยู่ stone มีไหม stone stone หินเรียบอ่านี่มีพอดี แล้วก็มา combine กันนี้ครับ เราจะได้ blank ore ครับ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ blank ore ครับ blank ore แล้วก็ทุบออกมาครับ มันจะมีโอกาสนี่ครับ ได้แร่อะไรก็ได้นะครับบนโลกของเกม Minecraft นะครับ หรือถ้าครับเป็น mod มันก็จะแบบรวมของ mod ด้วย เออ ต่อไปครับเราจะมาลองดูซิว่า เออ ไอ้เจ้าตัว Rocket Tier หนึ่งเนี่ย มันพอหรือยัง ส่วนประกอบมันพอหรือยังนะครับ โดยการตรวจตัว U ครับ นี่ มันต้องใช้ โอ้โห item พอสมควรเลยนะ ขาดอะไร Rocket Fin อีกสี่อ่ะ อีกสามอันนะครับ โอเคเราก็ craft มาเลย เอาเป็น steel หกชิ้นนะครับ แล้วก็วับวับวับ วางวับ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 อย่างนี้นะครับ แล้วก็แทงไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ฟินไว้ตรงนี้บินตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างหลังครับวางเป็น iron อู้เห็นไหมเอฟเฟกต์อะไรไหมเออเอฟเฟกต์มันสวยเนาะนี่แล้วก็จะได้นี่ครับ tier หนึ่ง fuel rocket นะครับ นี่โอ้สไตล์การถือนี่รู้เลยก๊อปมาจาก Galacticraft แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ได้เป็นเขาเรียกว่าแรงบันดาลใจครับแรงบันดาลใจนะครับ นี่เราได้ rocket มาเรียบร้อยครับจรวดจรวดจริงๆงะไม่ถ้าสร้างง่ายขนาดนี้เราไปที่ไหนก็ได้แล้วนะครับ โอเค ต่อไปครับ เราจะต้องทำอะไรดี เราจะทำไอ้นี่ครับ ก็คือเวลาเราไปต่างโลกไม่ใช่ต่างโลกต่างดาวอย่างเช่นเป็นดวงจันทร์ดาวอังคารหรือดาวอะไรต่างๆเนี่ยมันจะไม่มี Oxygen ครับ แล้วเราจะอยู่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าโลกเรานะครับ จะต้องมี Oxygen ในการหายใจนะครับ ถ้าเออเราไม่มี Oxygen ในการหายใจเราก็จะเสียเลือดครับ อ่าใช่ เพราะดังนั้นเราจะต้องสร้าง Oxygen ขึ้นมาครับ ซึ่ง Oxygen จากไอ้เจ้าตัว Oxygen mask แบบนี้มันใช้ไม่ได้นะครับ ผมจะ craft Oxygen นะครับของ Mod Space-BossTools นะครับ ซึ่ง Oxygen ที่เราจะใช้งานกันนะครับ มันจะต้องทำเป็นชุดสูทครับ เพราะว่าเวลาเราไปต่างโลกเอ้ยไม่พูดต่างโลกตลอดเลยนั่นสงสัยติดอันนี้ไม่บ่อยนะครับ เวลาเราไปต่างดาวครับ มันจะต้องมีชุดอวกาศนะ แบบบางทีเออแรงดันมากน้อยแตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็มีเรื่องของอุณหภูมิ แล้วก็เรื่องของความชื้นที่แบบมนุษย์เราอาจจะยังอาศัยอยู่ไม่ได้ทำให้เราจะต้องใส่เป็นชุดอวกาศนะ ซึ่งชุดอวกาศนะครับ มันก็จะมีอยู่นี่ครับ ไอเทมมันยังอาจจะยังสร้างไม่เสร็จเท่าไหร่นะ แต่ก็โอเคใช้งานได้ก็พอละ ผมก็จะ craft ไปนี่ครับ เป็นเอ่อ Oxygen mask นะครับ ที่จริงมันชื่อว่า Oxygen mask นะ แต่นี้ก็คือมันน่าจะยังสร้างไม่เสร็จนะครับ โอเค เราก็ craft มาเลย Oxygen mask หนึ่งชิ้นนะครับ ซึ่งจะต้องใช้ Oxygen mask จะต้องใช้ Iron อ่า Iron Helmet นะครับ แล้วก็ต้องการ glass กระจกด้วย กระจกเราก็ต้องการเอา sand sand ครับ sand ทรายทรายเราเอาไปเผาครับ โอเคอันนี้เราถือ เอออยากรู้ว่าจรวดถือมืออย่างนี้มันมันก็เหมือน อ๋อ มันก็แค่กลับด้านเนาะ ใช่กลับด้าน เออเออดีดี เออนี่แหละ มันเหมือนอะไรบางอย่างอยู่บนหัวเราตลอดเวลาดี นะครับ โอเค อ่าแล้วก็ craft อย่างนี้ครับ เราจะได้เป็น oxygen mask นะครับ ก็คือเป็นหน้ากากครับ Oxygen ต่อไปครับเราต้องทำเป็นสูทด้วย คือหน้ากากมันก็คือเหมือนเอาไว้เวลาเราเข้าไปอยู่ในถุงเนี้ย แล้วให้เป็นเสื้อเสื้อเกราะอะไรเงี้ยปล่อย Oxygen เข้าไปในถุง มันก็จะให้เราหายใจได้นะครับ อ่าเราก็ต้องทำเสื้อด้วย Space Suit นะครับ ซึ่ง Space Suit นะก็ต้องใช้ทำอะไรบ้าง Oxygen Gear ก็ craft มา โอ้งานนี้ iron ใช้เยอะมากนะครับ โอเค แล้วเราต้องทำเป็นเจ้าตัวนี้ครับ oxygen tank ครับ ก็คือเอาไว้เก็บ Oxygen นะครับ อ่า ซึ่งจะต้องใช้ red wool โอเคเรา craft มา red wool ซึ่ง red ก็ได้เอา beetroot มา craft ก็ได้นะครับ แล้วก็จะได้ red wool โอเค แล้วก็ต้องการนี่ oxygen gear หนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็ต้องการนี่ครับ เอ่อ เป็น tank นะ oxygen tank เอาไว้เก็บ เอ่อ Oxygen นะครับ ไว้ในชุด โอเค แล้วก็ได้เป็น oxygen suit นะครับ ต่อไปก็จะเป็น space pants นะครับ ก็คือเป็นกางเกง อ่าเราก็ craft มา ต่อไปครับก็คือจะเป็นรองเท้า อ่าโอเค ก็ craft มานะครับ ซึ่งไอเนี้ยมันก็จะมีเวอร์ชันอัปเกรด อันนี้มันเหมือนแบบเป็นชุดเกราะเวลหนึ่งเว้ยชิวๆแบบไม่ไม่ชิว ชุดเกราะแบบกากาเงี้ยเออไม่ค่อยดีครับ ซึ่งเราสามารถทำเป็นแบบนี้ครับ ก็คือ Netherite ได้นะครับ ซึ่งผมก็ต้องใช้ Netherite นะครับ ผมจะ craft มาสักสี่ชิ้น นะครับ ทำเป็นชุดเกราะ Netherite ไปเลยดีกว่า เออ มันจะได้แบบแข็งแรงคงทนได้นานๆนะครับ โอเค เราก็ได้มาเรียบร้อยครับ Netherite Ingot ผมว่าเอาออกเถอะมัน บังทัศนวิสัยนะครับ เราจะต้องเอามาตีกับโต๊ะนี้ครับ Smithing Table นะครับ นี่เราก็จะได้มาเรียบร้อยครับ เป็น Netherite ชุดเกราะ Netherite นะครับ มา เปลี่ยนชุดไป นี่ไหนมาดูชุดซิว่าเป็นไงบ้าง วับวับ เออ มันเหมือนอะไรบางอย่างอะ เออ มันเหมือนหุ่นยนต์ robot อะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ โอเค ขอไปก่อน นะครับ ซึ่งชุดเกราะนะครับ มันเป็นแค่ชุดเปลือกๆครับ มันยังไม่มี Oxygen นะครับ เพราะว่าในอวกาศเราต้องการ Oxygen นะครับ ซึ่งเราก็จะต้องปั๊ม Oxygen นะครับใส่ชุดนะครับ ซึ่งสูตรนะครับถ้าเรามาดูที่ไอ้ตัวตัวเสื้อ Space Suit นี่เท่าไหร่ตัวเนี้ยมันจะเขียนครับ Oxygen ศูนย์นะครับ ต่อ สี่หมื่นแปดพัน น่าจะสี่แสนแปดหมื่นนะครับ ก็คือเราจะต้องปั๊ม Oxygen เข้าไปให้มันด้วยนะครับ ซึ่งมันก็อยู่ใน quest ของเราด้วยอ่าซึ่งมันมีชื่อว่านี่ครับ Oxygen Loader นะครับ ซึ่งเราต้องทำ Oxygen Loader เพื่อทำการปั๊ม Oxygen เข้าไปในชุดสูทให้เรานะครับ โอเค เราก็ต้องการ lead อีกแล้วนะครับ แล้วก็ craft มา craft มาให้หมด โอเค ต้องการ furnace ด้วย อ่ะเราก็ craft ไป แล้วก็มาแปะอย่างนี้ปุ๊บนะครับ ทอดออกหน่อยนะครับ ทอดเราเอามาแปะไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็วางนี่ครับ Oxygen Loader ไว้นะครับ ซึ่ง Oxygen Loader นะครับ มันจะทำการโหลดเอ่อ Oxygen เข้าไปในเสื้อให้เรานะครับ ซึ่งวิธีการที่เราจะได้ Oxygen มานะครับ ถ้าเป็น Galacticraft เราต้องทำ Oxygen Collector ต่อท่อเข้าไปใน Oxygen Distributor อย่างหนึ่งนะครับ แต่ในเวอร์ชันนี้ครับ Space-BossTools ง่ายกว่านั้นครับ เพียงแค่เรานำการนำไอเทมตัวหนึ่งนะครับ ที่มีอยู่บนโลกใบนี้มากมหาศาลครับ แล้วก็ใน modpack นี้ก็หูยใช้งานตั้งแต่เริ่มต้นยันปัจจุบันนี้ยังใช้งาน นั่นก็คือใบไม้ครับ <laughs> ใบไม้อ่ะ มันก็สามารถผลิต Oxygen ได้ใช่ไหมอ่า ซึ่งเราก็จะใช้ใบไม้ครับ ในการทำเออสร้าง Oxygen นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปในชุดเกราะเราครับ นี่แล้วก็ใส่เข้าไป นี่ครับ มันก็จะค่อยๆปั๊มนะครับ Oxygen ขึ้นมานะครับ นี่ น่าจะประมาณพันสองพันพันห้าพันหกมั้งต่อต่อใบหนึ่งอ่ะ ต่อบล็อกใบไม้หนึ่งบล็อกนะครับ อ่า เราก็รอไปครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็จะค่อยๆปั๊มไอ้เจ้าตัว เอ่อ Oxygen เข้าไปแล้วนะครับ แต่เรามาพูดถึงเจ้าจรวดต่อครับจรวดอ่ะ เราไม่สามารถคลิกขวาวางปกติได้นะครับ เราจะต้องมีตัวเขาเรียกว่าแท่นวางครับ ซึ่งแท่นวางมันมีชื่อว่า Rocket Launch Pad นะครับ อ่า เราก็ craft ขึ้นมา craft ที่หนึ่งนะครับ เราจะได้เก้าชิ้นนะครับ อ่า บางคนสงสัย เอ้าพี่ทำไมต้องได้เก้าชิ้นอ่ะทำไมได้ทำไมแบบไม่ไม่ได้ชิ้นเดียวเหรอ ก็เพราะว่าเราวางชิ้นเดียวมันไม่ได้ครับ เราจะต้องทำการวางเป็นขนาดนะครับ ก็คือสามคูณสามนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ มันก็จะอ่าสังเกตดีๆ สังเกตดีๆครับ ตรงนี้มันก็จะเข้ากันทั้งหมดเลยนะ แต่พอเราวางสามคูณสามครบปุ๊บ ตรงกลางมันจะยื่นขึ้นมานิดนึงนะ ซึ่งตรงกลางยื่นขึ้นมานะครับ เราสามารถเอาเจ้าตัว rocket มาคลิกขวานะครับ เพื่อวางอย่างนี้ได้นะครับ แต่ ผมขอทุบออกก่อนนะครับ แต่ตอนเนี้ยนะครับ เรายังไปเอ่อดวงจันทร์ไม่ได้นะครับคือใน episode หน้าเดี๋ยวจะไปดวงจันทร์ไงใช่ไหมเรายังไปดวงจันทร์ไม่ได้ครับ เพราะว่าจรวดตอนนี้เรามีครับ แต่เราไม่มีน้ำมันเชื้อเพลิงให้กับมันเลยนะครับ เราจะต้องทำการปั๊มเชื้อเพลิงเข้าไปให้มันด้วยนะครับ ซึ่งตัวที่เราจะสร้างเชื้อเพลิงนะครับ มันก็อยู่ใน quest ของเราด้วยนะครับ มันมีชื่อว่า Fuel Refinery ครับนะผมก็จะ craft ไปเจ้าตัวนี้ขึ้นมานะครับ Fuel Refinery นะครับ ซึ่งมันจะต้องใช้เจ้าตัวนี้ครับ Steel Ingot นะครับโอเค อันนี้ปกติครับ แต่ว่ามันต้องใช้นี่ครับ Refined Glowstone นะครับ ซึ่ง Refined Glowstone จะต้องใช้ Osmium Compressor นะ จะต้องใส่ Glowstone Dust เข้าในเจ้าตัว Osmium Compressor นะเราจะได้เจ้าตัว Refined Glowstone นะโอ้โหแอมพูดเหมือนแบบแรปเปอร์ครับ <laughs> แต่เราก็ต้องพูดนะครับอืมโอเค ผมก็จะเอาเจ้าตัว Glowstone นะ มาใส่ไอ้เจ้าตัวเครื่องที่มีชื่อว่า Osmium Compressor เข้าไปนะ โอเค ซึ่งผมจะต้องใส่ Osmium ให้มันด้วย นี่ เพื่อให้มันผลิตออกมาครับ เป็น Refined Glowstone นะครับ โอเคครับดาวได้เรียบร้อยครับ เป็น Refined Glowstone Ingot นะครับ แล้วเราก็เอามา craft รวมกันปั๊บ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 เราจะได้เป็น Refined Glowstone นะครับ แล้วก็มา craft นี้ปุ๊บ เราจะได้ Refinery ครับ นี่ quest ของ complete ไอ้เจ้าตัวนี้ครับ เราก็จะ complete เรียบร้อยครับ ธรรมดานะครับ น้ำมันอ่ะ มันจะอยู่ตรงไหนครับ น้ำมันมันจะอยู่ใต้โลกใช่ไหมธรรมดาเราจะต้องปั๊มน้ำมันนะครับ พวก crude oil หรือว่า rocket fuel มาใช่ไหมแต่ใน mod นี่ครับ Space-BossTools มันไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นหรอกครับ ท่านผู้ชมพูดเลยมันไม่ต้องขนาดนั้นนะครับ เพียงแค่เรามีไอเทมตัวหนึ่งนะที่เราเคยปั๊มกันไปแล้วนั้นก็คือลาวาครับ เราก็จะสามารถปั๊มน้ำมันมาขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งวิธีการนะเราก็ใส่ lava bucket เข้าไปนะครับ แล้วมันก็จะค่อยๆสร้างน้ำมันขึ้นมา แล้วเราก็เอา rocket fuel มาแปะไว้ตรงนี้นะครับ มันก็จะไม่ได้ปั๊มน้ำมันขึ้นมาครับ อ่าสังเกตว่ามันจะไม่ได้ปั๊มน้ำมันขึ้นมาครับ เราจำเป็นที่จะต้องเอาน้ำมันครับมาใส่ให้มันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมยังไม่บอกตอนนี้นะว่ามันปั๊มน้ำมันเข้าไปในเจ้าตัว Rocket Tier หนึ่งได้ยังไงนะครับ เพราะเราจะให้มาลุ้นกันใน episode หน้านะครับนะครับเดี๋ยวสำหรับ episode นี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ เดี๋ยวใน episode หน้าเราจะไปดวงจันทร์กันนะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ โลกนี้มีแต่ทะเล อย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับ subscribe นะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่ผมจะอัพโหลดครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใน episode หน้าครับ ไปครับ เย้